สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแพ็คพัสดุกันนะนี่เลยออเดอร์รอบนี้คือออกไวมากๆนะคะ พัสดุแรกนะคะเป็นของคุณจินดารัตน์นะคะ จากจังหวัดสุพรรณอันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งก็จะเป็นตัวนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นของแถมแล้วก็ thank you card นะคะ ต่อมาเป็นของคุณเกตกาญจนานะคะอันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นขนมปังไข่ดาวนะคะ ต่อมาจะเป็นขนมปังแมว แล้วก็นี้เป็นแพนเค้กของคุณนิมารุนะคะ อันนี้เป็นของแถมแล้วก็ thank you card นะ ต่อมาเป็นของคุณพินทองทานะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นครัวซองนะคะ แล้วก็เป็นกระต่าย จะมีเป็นสตรอเบอรี่ dip แล้วก็กีวีนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะ ต่อมาเป็นของคุณเบญจวรรณนะคะ จากจังหวัดยโสธร อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะ ก็จะมีเป็นแทงเกอร์นะคะ แล้วก็อุนจิสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นสับปะรด แล้วก็มีเป็นลิงนะคะ1ชิ้น จะเป็นของแถมนะคะ ต่อมาเป็นของคุณทิตาลีนะคะ จากจังหวัดเชียงราย อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ อย่างแรกจะเป็นหัวกิ้งก่านะคะ แล้วก็เป็นซองสุ่มรีเมนต์ก็อันนี้จะเป็น Animal Bun นะคะ 3 ชิ้นเลย แล้วก็มีเป็นคัพเค้กนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะ